เราเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะบางครั้งมิจฉาชีพมันเข้ามาคอมเมนต์หน้าไลฟ์สดอ่า บางคนอาจจะเห็นแต่เจ๊อ่าเจ๊ฟองเบียร์อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นั้นนะคะบางคนอาจจะไปเผลอจิ้มหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้ทุกคนอ่า เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าถ้าไม่ใช่ชื่อหรือตามที่เจ๊ฟองเบียร์ได้พูดในไลฟ์นี้ไปถ้ามันไม่ตรงกันกับที่เจ๊พูดก็คือไม่ใช่นะ อ่าเพชรมหาทรัพย์นะคะ add ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะในด้านการซื้อหรืออ่า การอ่าให้รับชมในเรื่องของแนวทางเลขก็มีครบ ที่นี่ที่เดียวนะคะมีกิจกรรมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชักเกยอร์นะคะมวยปั้มแล้วก็อ่ามวยทะเลนะลองเข้าไปดูได้มันแน่นอนเธอที่นี่ที่เดียวจ้ะ รับรองไม่เออรับรองแล้วเข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ เออออกไม่เป็นประเด็นนะอ่ะโอเคขอให้เลขหนึ่งเป็นเลขที่นำโชคนะคะเชื่อฉันเถอะนะฉันเออเราคุยโมเราต้องแบบว่าเน็บเน็บฮานิดหนึ่งเธอเนาะเออเราต้องมีเลขสไนนิดหนึ่งเพื่อความปัง นะคะอันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์นะไม่ได้เขียนชื่อว่าเจ๊ฟองเบียร์นะคะอ่า เดี๋ยวว่าปีหน้าว่าจะเปลี่ยนแล้วเออว่าเป็นเฮียดีกว่าเออเป็นเจ๊ไม่ค่อยเลิศนะเดี๋ยวจะว่าจะลองเปลี่ยนดูนะคะลองเป็นเฮียดูเนาะเออ นะคะเออ เฮียฟองนมเนาะได้ปะเออได้อยู่เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูเนาะเผื่ออาจจะเกิดความปังเนาะอ่า อ่าเฮียฟองนมนะคะเก้าเก้าเก้าเออแปดแปดแปดลองแล้วเดี๋ยวเก้าเก้าเก้าดูอ่ะฝากด้วยกันแล้วกันปังๆค่ะเออเธอนี่ปังปังแบบน่ากลัวนะฉันขอร้องเถอะเธออย่าปังแบบบางคนแบบชอบปังแบบว่าปอปลาไม่หันอากาศแล้วก็อ่า อะไรอะ ไม่โทรหรององูปังปังอย่างนั้นน่ะ ดูใจแบบวิววิวเนาะเออเนาะไอเราก็อุ๊ยตายแล้ว มันจะปังปังหรือว่ามันจะปังปังวะ ขอปังปังกันแล้วกันเนาะแบบขนมปังเนาะไม่เอาแบบปังปังมันดูแบบ เนาะมันดูแบบวิววิววิวว่าเธอ คือนัดเดียวเหรอหรือหรือสองนัดนะปังปังอ่ะเออไม่เอาสิอะปังปังนะ ถ้าปังปังเหอะมาเหอะกี่นัดก็มาเลยเธอดีๆค่ะเออเลิศอ่ะ อ่ะอันนี้ลาวนะอ่ะ วันนี้วันที่สามสิบนะวันนี้วันพุธที่สามสิบตายอีกวันสองวันหวยไทยก็จะออกแล้ว น่าเบื่อมากเลยอ่ะ อืมเหมือนจะถูกหวยเหมือนรู้ตัวเลยอ่ะ เออแต่ก็ยากหรอกอืมเพราะอะไรอ่ะ เขาคงไม่ให้เราซื้อแล้วแหละเจ้าอ่ะ อืมไม่ใช่ว่าเขากลัวนะ ยังไม่จ่ายงวดที่แล้วให้เขาไง พูดเล่นนะคะเออเอาแบบว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพื่อความสนุกสนานกันไปเนาะเอออย่าไปแบบว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอย่าไปแบบว่าโอ้โห เนาะโอเวอร์กับมันมากเกินไปนะคะสิ่งที่สำคัญเลยเราต้องมีสติทุกครั้งในการเสี่ยงโชคนะคะแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแบบไหนที่ไม่ทำให้ตัวเอง เดือดร้อนแล้วก็คนรอบข้างเดือดร้อนนะคะเล่นเพื่อความบันเทิงเล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถ้าอยากรวยอยากปังนะคะก็คือเราต้องทำงานเนาะตั้งใจทำงานวิอาสัมมาอาชีพวิชาชีพของเราเนาะอ่า อันนี้คือแน่นอนกว่านะคะอันนี้เราก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเออเป็นอ่าการ ถ้าถูกก็คือเหมือนได้นำเงินมาหมุนดีกว่าต้องพูดแบบนี้เนาะเออเป็นการใช้อ่า ใช้เงินหมุนนะคะเออใช้จ่าย นะคะนำเออนำเงินที่ถูกมาหมุนนะคะในการใช้ชีวิตในอ่าประจำวันของเราเนาะมันก็ เป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะรู้นะคะ อืมอ่ะโอเคผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะ เราอยากให้ทุกคนเล่นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันไปนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติทุกครั้งนะคะคุณแม่อ่ะโอเคนะแล้วก็ฝากช่องทางด้วยนะคะ ไลน์แอดเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะเป็นช่องทาง ไลน์แอดนะคะในการติดตามในเรื่องของแนวทางเลขแล้วก็ในในเรื่องของการใช้บริการในด้านการอ่าอ่าตำนะคะเออ หรือว่าการซื้อ ตรงๆเลยจบนะคะเอออ่ะโอเครู้เรื่องรวบคุณก็คือรวบก็คือรวบเนาะเออเราไม่ไม่เป็นไรค่ะอ่ะโอเค เอฟ ซี เยอะนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็วนๆกันไปหาเจ๊ฟองเบียร์ด้วยกันแล้วกันนะคะอ่ะผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะอยากให้ทุกคนเนาะดูเพื่อเป็นตัวเลือก ในการเสี่ยงโชคนะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากด้วยกันแล้วกันนะคะช่องทางไลน์แอดเพชรมหาทรัพย์นะคะวันนี้ขอให้เลขหนึ่งเป็นเลขนำโชคนะคะขอให้เลขหนึ่งนะคะเป็นเลขนำอ่ามันนี่นะคะเข้ามา ในกระเป๋าตังเรานะคะเออ แม้หนูไม่มีเป๋าตังอ่ะหนูมีแต่ทูมันนี่อ่ะได้หมดแหละให้มันมาเหอะนะอ่ะโอเคหนึ่งนะอ่ะหนึ่งนะ อ่าหนึ่งนะ อ่า หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งหกเม็ดเดียวนะคะหนึ่งเก้าสามตัวห้าหนึ่งเก้าแล้วก็หก เก้าหกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งศูนย์นะคะผิดพลาดประการใดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะโอเค โอ้วันนี้เพจเพจน่าจะดูแบบดูหน่วงๆอ่ะ โอ้คือเราไม่ได้โปรแม็กไงเออเราแบบธรรมดาแบบธรรมดาเราไม่ได้โปรแม็ก เออเกี่ยวเปล่าวะไม่เกี่ยวมั้งอืม เออ ถึงไม่โปรแต่กูไม่ผ่อนนะเว้ยเออเอาเซสโลแกนใหม่ว่า ถึงกูจะไม่โปรกูตัวธรรมดาแต่กูไม่ผ่อนนะเว้ย เออ กูขโมยเข้ามาบอกว่าสิเออ ถึงเราจะไม่โปรแม็กเราตัวธรรมดาแต่เราไม่ได้ผ่อนนะ เออเพราะว่าเราขโมยของเขามา อ่ะโอเคนะคุณแม่ โอเคฝากด้วยนะฝากเลขหนึ่งด้วยนะอ่ะเดี๋ยวโพสให้หน้าเพจ ฝากแล้วก็ฝากกดแชร์หน้าเพจด้วยนะคะอ่ะโอเคจ้ะคุณแม่อ่ะสวัสดีค่ะ